เป็นสินค้าที่หลายๆคนนะครับรอคอยอยู่นั่นก็คือ ipad Gen11 หรือ Low Cost iPad นะครับสวัสดีปีใหม่กันทุกคนเลยนะครับกับ idea2morrow Official นะครับวันนี้นะครับเรามาสรุปสินค้าที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นะครับซึ่งสินค้าดังกล่าวนะครับมีโอกาสที่จะเปิดตัวในปีนี้ค่อนข้างจะสูงวันนี้เรารวบรวมข่าวนะครับอ้างอิงแหล่งข่าวมาจาก macrumor.com นะครับโดยที่หน้าเว็บไซต์ของ macrumor นะครับก็ได้รวบรวมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับที่คาดว่าปีนี้จะมีการเปิดตัวนะครับเราไปเริ่มกันที่ iPhone SE รุ่นที่ 4 นะครับรุ่นนี้นะครับไม่น่าจะเกินไตรมาสแรกนะครับก็คือเดือนมีนาหรือว่าเดือนเมษาเนี่ยนะครับซึ่งสื่อข่าวหลายๆแหล่งนะครับก็ยืนยันตรงกันเลยนะครับว่ามีโอกาสครับที่จะเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี 2025 นั่นเองนะครับสินค้าตัวต่อไปที่จะมีการเปิดตัวใน line up ของปีนี้ก็คือ iphone17Air ช่วงเดือนกันยายนปี 2025 นะครับซึ่ง iPhone ตัวนี้แหละมันก็จะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone รุ่นอื่นๆในซีรีส์ของ iPhone 17 แหละครับก็น่าจะมี iPhone 17 iPhone 17 Pro iPhone 17 Pro Max นะครับก็มีทั้งด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นนะครับแต่รุ่นที่ถูกตัดออกไปนั่นก็คือ iPhone รุ่นพัดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันมี iPhone รุ่นพัดเข้ามากั้นนั่นเองนะครับทำให้ในปีนี้นะครับรุ่นพัดจะไม่มีแล้วและปีนี้นะครับมีข่าวหลุดออกมาด้วยนะครับว่า Apple จะเปิดตัว 5G ตัวใหม่นะครับ และสินค้าตัวต่อไปที่จะมีการเปิดตัวในปีนี้นะครับน่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 17 Series แหละครับช่วงเดือนกันยายนปี 2025 นั่นก็คือ Apple Watch Series นะครับคือ Apple Watch S11 นั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆออกมามากกว่าเดิมนะครับซึ่งรุ่นที่แล้วนะครับก็ใส่ฟีเจอร์อย่าง การหยุดหายใจขณะหลับเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เปิดตัวพร้อมสี Jet Black นะครับอีกตัวหนึ่งสินค้าตัวนี้น่าสนใจนะครับนั่นคือ Apple Watch Ultra รุ่นที่ 3 นั่นเองครับก็ต่อยอดความสำเร็จจากรุ่นที่ 1 แล้วก็รุ่นที่ 2 นะครับพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนเป็น Apple Watch รุ่นที่ 3 นะครับยังไงเรื่องสเปคตัวนี้ยังไม่ได้หลุดออกมามากนะครับสินค้ารายการต่อไปที่มีโอกาสเปิดตัวนั่นก็คือ AirPods Pro รุ่นที่ 3 นะครับ ครั้งสุดท้ายที่ AirPods Pro เปิดตัวนั่นก็คือปี 2024 ซึ่งเป็น AirPods Pro รุ่นที่ 2 นะครับ ก็อัปเกรดอะไรขึ้นมาไม่ได้มากนะครับ แต่ฟีเจอร์เด่นนะครับของสำหรับ AirPods Pro รุ่นที่ 3 ก็จะเป็นฟีเจอร์เกี่ยวกับพวก Health พวกสุขภาพแหละครับ และสินค้าตัวต่อไปเป็นสินค้าที่หลายๆคนนะครับรอคอยอยู่นั่นก็คือ ipad Gen 11 หรือ Low Cost iPad นะครับ น่าจะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกนะครับ ตามข่าวหลุดข่าวลือนะครับ คลิปก่อนใครยังไม่ได้ดูนะครับ ผมได้สรุปไว้หมดแล้วนะครับว่า iPad Low Cost หรือว่า iPad Gen 11 ตัวประหยัดตัวราคาถูกเนี่ยจะมีการอัปเกรดแล้วก็เปิดตัวในช่วงของเดือนไหนย้อนไปดูกันได้นะครับ สินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวนั่นคือ iPad Air นะครับรุ่นที่ 7 ซึ่งจริงๆผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้ว เอ๊ะ มันเปิดตัวอีกแล้ว iPad Air รุ่นที่ 7 จะอัปเกรดขึ้นเป็นชิป M3 ด้วยซ้ำซึ่งชิป M3 เนี่ยนะครับ Apple ยังไม่ได้ถูกใส่มาใน Product สินค้าราย Apple เลยนะครับ แต่คาดว่าน่าจะใส่มาใน iPad Air นะครับสันนิษฐานโดยส่วนตัวนะครับว่าน่าจะเปิดตาม line up ของ iPad Air รุ่นหนึ่งในปีนั้นๆ นั่นแหละครับ สินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะลืมหรือว่าไม่นึกถึงกันไปแล้วนั่นก็คือ AirTag รุ่นที่ 2 ครับ จะมีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวในปีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการเปิดตัวในช่วงที่ iPhone 17 Series มีการเปิดตัวนั่นแหละครับ และแน่นอนครับ น่าจะมีการเปิดตัว iOS 19 ซึ่งเป็น iOS ใหม่นะครับ ที่จะได้ใช้กันหลังจาก iPhone 17 เปิดตัวเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับ ที่จะมีการเปิดตัวในทุกปีนั่นคือ MacBook Pro MacBook Air นะครับจ่อคิวเปิดตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึง Apple TV เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ รวมถึงสินค้ารายการสุดท้ายที่คาดการณ์นะครับ นั่นก็คือ HomePod mini นะครับ ซึ่งน่าจะมีการอัปเกรดในช่วงของปลายปีนี้นั่นเองนะครับและนี่แหละครับเป็นสรุปสินค้าที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นะครับ คัดสินค้าตัวที่คิดว่าน่าจะมีการเปิดตัวนะครับ โดยข้อมูลดังกล่าวก็อ้างอิงจากแหล่งข่าวหน้าเว็บไซต์ของทาง macrumor.com นั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงสินค้าตัวนี้ตัวนั้นเปิดตัวแล้วจะซื้อหรือเปล่าหรือว่ายังจะใช้ตัวเก่าอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับและก่อนจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ